กลับมาช่วงนี้ค่ะสำหรับนักลงทุนทองคำนะเริ่มจะใจหวั่นๆเหมือนกันเอ๊ะทำไมมันเตี้ยลงเรื่อยๆนะราคาทองคำล่าสุดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เหรียญค่ะวางกลยุทธ์กันค่ะกับทางด้านของคุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Classic Gold Future ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
บางคนบอกขึ้นไปไม่ทันขาย บางคนเผลอซื้อซะด้วยคุณนัททำยังไงดี ปรากฏว่าอยู่ดีๆ
อืม
นึกจะไม่รบก็ไม่รบกันซะละ
คือจริงๆประเด็นทางด้านซีเรียก็อย่างที่เราคุยกันนะคะว่าประเด็นทางด้านซีเรียเนี่ยทำให้ราคาทองคำนี้ปรับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยราคาทองคำก็อยู่ประมาณ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อย ต้นๆนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีการขึ้นไปทำจุดสูงสุด หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะแล้วก็จะเห็นได้ว่าสัปดาห์นี้พอมีประเด็นความคลี่คลายมากขึ้นสำหรับซีเรียนะคะก็เลยทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวลงมาเรื่อยๆนะคะแต่ว่าให้ดูรับสำคัญที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญนะคะถ้าเกิดว่าไม่หลุดบริเวณนี้เนี่ยโอกาสที่จะเคลื่อนไหวไซด์เวย์ในกรอบ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญตัวไฮเดิมก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่าถ้าหลุด หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยถือว่าสัญญาณเทคนิคไม่ดีนะคะแล้วก็โอกาสที่จะปรับตัวลงไปอีกเอ่อก็มีค่อนข้างสูงแล้วก็น่าจะมีแรงขายลงมาอีกได้นะแต่ว่า
อืม ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวของสัปดาห์นี้นะคะเราให้มอง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ เหรียญจนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะคะแต่ว่าประเด็นทางด้านซีเรียเนี่ยก็เป็นประเด็นที่ต้องจับตามองต่อนะคะแต่ว่ายังไงเนี่ยพอมีความคลี่คลายทางด้านซีเรียมากขึ้นแล้วนะคะประเด็นหลักๆในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นกลางสัปดาห์หน้าที่จะมีการประชุม
ครับ
เอฟ โอ เอ็ม ซี นะคะวันที่ สิบเจ็ดสิบแปด
อืม ครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักเลยที่เราจับตากันมาโดยตลอดสำหรับนักลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีมานะเพราะว่าทุกครั้งที่มีการประชุมเฟดนะคะโอกาสที่ราคาทองคำจะเหวี่ยงแรงแล้วก็มีความผันผวนสูงมีอยู่ค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ในการประชุมครั้งนี้ที่ก่อนหน้านี้เคยมีการคาดการณ์แล้วก็หลายๆฝ่ายมีการพูดกันนะคะว่าโอกาสที่จะมีการลดตัวมาตรการ
ครับ
คิว อีหรือว่าลดขนาดไซส์ลงมาเนี่ยก็มีอยู่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องจับตากันดูนะคะว่าถ้าเกิดการประชุมครั้งนี้มีการลดไซส์จริงนะคะแล้วก็แต่ต้องดูว่าการลดเนี่ยมีการลดแค่ไหน
ครับ ครับ
ถ้าลดแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วก็ตรงนั้นอาจจะทำให้ราคาทองคำไม่ได้ปรับตัวลงแรงนักนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่า มีการ พูดอะไรที่ผิดคาดนะคะ
อืม
สิ้นสุดยกเลิกมาตรการไปเลยตรงนั้นอาจจะทำให้ราคาทองคำปรับตัวแรงลงแรงได้นะแต่ว่า
อืม
โอกาสที่จะเกิดอย่างนั้นเป็นค่อนข้างน้อยใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดว่าครั้งนี้นะคะยังไม่ได้มีการ
ก็น้อย ครับ
ลดมาตรการ คิว อี ลงนะคะแล้วก็ค่อยไปว่ากันใหม่ครั้งหน้าซึ่งทางเราเนี่ยก็ยังคาดการณ์กันเป็นแบบนี้นะคะว่าในการประชุมครั้งนี้เนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ผ่านมาก็
ครับ
ออกมา mix นะคะก็มีดีบ้างแย่บ้าง แต่ว่าอย่างล่าสุดตัวเลขการจ้างงานก็ไม่ได้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าโอกาสที่จะลดมาตรการ
ครับ
คิว อี ในครั้งนี้ก็ยังน้อยนะคะแล้วก็น่าจะไปพูดคุยกันอีกทีปลายเดือนหน้าที่จะมีการประชุมครั้งต่อไปนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าออกมาเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการดีดตัวขึ้นไปก็ยังมีค่ะ
อืม
อืมอย่างนี้จะแนะนำนักลงทุนยังไงดีสำหรับช่วงนี้สำหรับระยะสั้นก่อนแล้วกัน
สำหรับนักลงทุนระยะสั้นให้ดูแนวรับที่สำคัญ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดว่าหลุดเนี่ยโอกาสที่จะถ้ามองระยะกลางนะคะโอกาสที่จะปรับตัวลงไปบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย หรือว่า หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญก็มีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าเกิดนักลงทุนระยะสั้นแล้วก็อยากจะเข้ามาสะสมนะคะอาจจะชะลอดูนะคะเพราะว่า
อืมค่ะ
ช่วงนี้ราคาทองคำแกว่งตัว หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดลงมาสัญญาณไม่ดีก็โอกาสที่จะปรับตัวลงต่อก็มีก็อาจจะรออีกทีหนึ่งก็ได้
ค่ะ แสดงมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ช่วงนี้ยังยัง
ช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้ชัดเจนมากนักนะคะแต่ว่าถือว่าทิศทาง
อืม
ตลาดหุ้นเริ่มมีการปรับตัวบวกนะคะเพราะว่า
อืม
ทางด้านซีเรียคลี่คลายไปนะคะแล้วก็ทองคำก็เลยถูกมีแรงเทขายลงมาแทนเพราะว่าหลังจากที่มีการปรับตัวขึ้นแรง
ค่ะ
ครับ
ด้วย
ถ้างั้นแปลว่าถ้าทองจะขึ้นอีกครั้ง เอากลับมาใครที่เผลอไปซื้อไปแล้วล่ะ เหนือพันสี่เงี้ย
อืม
ก็ต้องลุ้นให้อเมริกาเปลี่ยนท่าที จะจากจะคุยเป็นไม่คุยละหรือให้
ค่ะ
คิว อี บอกว่า
อืม
ไม่ลด
เออ
ไม่ลดเลย
คือสำหรับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นประเด็นที่จะทำให้ราคาทองคำบวกได้แล้วก็
คือรอสองอย่างนี้ถึงจะขึ้นได้
จริงๆแล้วมันจะมี
มีอย่างอื่นไหมครับ
demand ความต้องการ physical ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีแต่ว่าการที่ถ้าเกิดว่าทางซีเรียคลี่คลายแล้วก็ทาง
อืม
คิว อี มีเริ่มมีมีความคืบหน้าขึ้นมาสำหรับทางด้าน คิว อีว่า
ครับ
อาจจะมีการลดตรงนี้นะคะอาจจะทำให้ส่งผลต่อระยะต่อไปว่าไตรมาสสุดท้ายหรือว่าไตรแรกไตรไตรมาสแรกของปีที่ปกติจะเป็น high season ของทองคำและทองคำอาจจะปรับตัวบวกขึ้นได้อาจจะถือว่าการปรับบวกขึ้นของทองคำอาจจะจำกัดลงแล้วก็โอกาสที่จะปรับขึ้นไปในระดับที่เท่าปกติอาจจะน้อยลงนะคะอาจจะถือว่าไปกดดันทองคำในช่วงนั้นแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องติดตามทางด้านค่าเงินบาทด้วยเพราะว่าค่อนข้าง
อืม ครับ อา
อืม
ผันผวนแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยการที่ค่าเงินบาท
ครับ
อ่อนค่ามาค่อนข้างมากแล้วก็ไปแตะระดับประมาณ
ครับ
สามสิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยมายืนเหนือระดับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทแต่ว่าล่าสุดเนี่ยการที่ค่าเงินบาทหลุดระดับ
อืม
สามสิบสอง บาทมาอย่างรวดเร็วนะคะแข็งขึ้นมา
แข็งขึ้นมาวันนี้
อืม
อย่างรวดเร็วตรงนี้เนี่ยก็ทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับตัวลงแรงด้วย
อืม
ก็ก่อนหน้านี้ถือว่าเป็นบวกสองเด้งนะคะสำหรับราคาทองคำในประเทศตอนนี้ก็
ค่ะ
ลบ
ถือว่า
ลบสองเด้ง
สองเด้ง
ลบสองเด้งเลยนะคะ
เอ๊ะคุณนัทเรื่องค่าเงินแชร์ได้ยินมาว่าหลายประเทศโดยเฉพาะอินเดียที่ค่าเงินเขาอ่อนยวบยาบไปในช่วงที่ผ่านมาทำให้คนที่นั่นเนี่ยเหมือนเปลี่ยนใจแทนที่จะไปเห็ดโดยการไปซื้อทองคำแทน เอ๊ะเทรนด์แบบนี้มันจะมาเป็น real demand ให้ทองคำช่วยหนุนได้บ้างไหมครับ เอส พี ดี อาร์ ล่าสุดเขาเป็นยังไงยังซื้ออยู่ไหมครับ
เอส พี ดีอาร์
อืม
วันจันทร์ที่ผ่านมาขายนะคะสองตันกว่าๆนะคะแล้วก็ถือว่าในในช่วงที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็น
เอาขายแล้วเหรอ
net sell นะคะถึงถึง
ครั้งแรกเหรอครับ
หลังจากที่มี net buy สองสัปดาห์ที่สาม
ซื้อมาตลอดอา
อืม
สัปดาห์ผ่านมานะคะ
ครับ
ก็ถือว่ามีการซื้อครั้งแรกมีการขายออกมาครั้งแรกนะคะหลังจากที่ถือว่าเริ่มเริ่มจะมีสัญญาณซื้อแล้วนะคะแต่ตอนนี้ก็มามีขายอีกครั้งอาจจะเพราะว่ามีความคลี่คลายทางด้านซีเรียมากขึ้นแล้วก็มีการปรับตัวขึ้นของทองคำค่อนข้างมากเพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยต้องบอกว่าราคาทองคำในตลาดโลกปรับขึ้นมา
ขายครั้งแรก เออ อืม อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วก็ราคาทองคำในบ้านเราปรับขึ้นมา
ครับ
แปดเปอร์เซ็นต์กว่าๆเนื่องจากค่าเงินบาทืด้วยนะคะจากระดับประมาณ
อ ม
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทที่เราคุยกันนะคะก็ขึ้นมา สองหมื่นหนึ่งพัน บาทซึ่งค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้การที่จะมีแรงขายออกมาอันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ
ครับ อือฮึ
อืม
แต่เราอาจจะต้องติดตามดูต่อไปว่าถ้าเกิดราคาทองคำยังสามารถเหวี่ยงในกรอบตรงนี้ได้ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสาม เหรียญเนี่ยก็อาจจะเป็นการพยายามที่จะสร้างฐานเพื่อจะขึ้นต่อแต่ถ้า
อืม
อืม
เกิดว่าหลุดระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลงไปนะ
อืม
ถือว่ามีเป็นลักษณะ sideway down น่าจะแกว่งตัวในลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นนักลงทุนระยะสั้นนะคะก็อาจจะ
อื ม
trading ในกรอบได้แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวที่รอซื้ออาจจะชะลอดูแล้วก็ให้ดูแนวรับ
ครับ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันสามร้อย เหรียญ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ
อืม
ให้ดูเป็นช่วงๆแล้วเวลาจะรับซื้อนะคะก็ซื้อเป็นช่วงๆแบบนี้เพราะว่าเงินบาทที่แข็งค่าอาจจะกดดันราคาทองคำในประเทศลงมาด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม
อืม
อือฮึค่ะงี้ถ้าถ้าคนที่อยากจะเล่น short ถ้ามันหลุด หนึ่งสามห้าศูนย์ ตาม short เลยได้ไหมคะ
ได้ค่ะตรงนี้ก็ได้แต่ว่า
อืม
ต้องให้ดูว่าปกติแล้วเนี่ยอาจจะมีการ error ประมาณห้าเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะดูเผื่อไว้นิดนึงนะคะเพราะว่าจุด
อ๋อเผื่อไว้นิดนึง
high ที่เคยทำไว้เนี่ยที่ตอนนั้นมองไว้เป็นแนวรับก็เทียบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเวลาหลุด
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ลงมานะอาจจะดูที่ระดับประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เหรียญได้
อืม
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาลงมันก็คงไม่ได้เป็นการเหวี่ยงตัวทีเดียวหลายๆสิบเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ดูค่อยๆเป็นกรอบแต่ว่าถ้าเกิดจะ
ค่ะ
short เนี่ย short บริเวณแนวต้านนะคะแนะนำว่าถ้าหลุด
อืม
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถือว่าสัญญาณไม่ดีคนจะซื้ออาจจะยังหยุดหยุดที่จะซื้อก่อนแต่คนจะ short เนี่ยให้รอมีการ rebound ขึ้นไปแล้วก็ค่อยเปิด
อ๋อ
short บริเวณแนวต้านค่ะ
อือฮึค่ะแต่ที่ถ้าถ้าเราดูเพราะว่าถ้าดูปลายปีเหลือแค่สี่เดือน
อืม
จุดที่มองว่ามันจะไต่ขึ้นไปสูงสุดของปีนี้น่าจะไปอยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ฮะ
เออมองที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญก่อนนะคะให้มอง
อืม
โอ้
หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเป็นแนวต้านก่อนนะเพราะว่าอย่างการถ้าเกิดราคาทองคำสามารถทะลุ
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เหรียญขึ้นมาได้ตัวไฮเดิมที่ทำไว้นะคะโอกาสที่จะปรับขึ้นมา
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ยังมีอยู่ค่ะ
จะจะมีปัจจัยบวกอะไรส่งท้ายปีคือ
อ๋อ
well demand ที่คุณนัทบอก
มัน
seasonal เนี่ยเหรอครับ
เออมันเป็น seasonal หรือเปล่า
คือเป็นเป็น seasonal ด้วยนะคะแล้วก็อย่างประเด็นอย่าง คิว อี ก็ตามนะคะถ้าเกิดว่ายังไม่มีการลดไซส์
อือฮึ
คิวอี นะคะ
อ๋อ
อืม
อาจจะมีแรงเข้ามาเก็งกำไรทองคำมากขึ้นหรือว่าถ้าเกิดมีแรงขายสินทรัพย์เสี่ยงอีกครั้งก็จะมีแรงความต้องการซื้อเข้ามาในตลาดทองคำอีกครั้งเพราะว่าจะเห็นได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทองคำกับตลาดตลาดหุ้นค่อนข้างสวนทางอย่างชัดเจนค่ะ
อือฮึ ครับผม
อืมนะคะชัดเจนนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามย้ำกลับมากรอบสัปดาห์นี้ก่อนละกันนะ คุณนัทให้ไว้ หนึ่งสามสี่ศูนย์ ค่ะ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญด้วยกันนะคะ ส่วนตอนนี้ต้องขอขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ส่วนวันนี้หมดเวลาของ Money Biz แล้วนะครับเราสามคนและทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ